สิ่งที่จีนได้เสนอซึ่งผมก็พูดย้ำนะครับนี่ผมพูดอีกครั้งเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วว่าจีนต้องการให้จัดตั้งรัฐบาลสี่ฝ่าย ขึ้น ใน กัมพูชา เงื่อนไขแรกที่จีนได้เสนอ นั่นคือให้ฮุนเซน ลงจากอำนาจ อย่างกรณีที่เกิดขึ้น ในกัมพูชาขณะนี้ นั่นคือการเดินหมากของจีน ที่กำลังจะเปลี่ยน ผู้นำของกัมพูชา วันนี้หลิวจงอี้ได้ตั้งกองบัญชาการ ของจีนขึ้นเพื่อ เป้าหมายในการจัดการกลุ่มจีนเทา ซึ่งตอนนี้จีนเทาก็แตกหนีออกจาก เมืองพระศรีหนุ แตกหนีออกจากเมืองกำปอตบริเวณเทือกเขาโกปอ แตกหนีออกจากเมืองบาเวต แตกหนีออกจากเมืองตะปุงขโมม ที่อยู่ในกำปง ชนำกำปงสปือ กำปงจาม แตกหนีออกหมด กำลังแห่ขึ้นไปทางเหนือ ผมเคยพูดเรื่องนี้ไว้ น่าจะประมาณสามเดือนแล้ว ที่จีนวางยุทธศาสตร์ วางยุทธศาสตร์ในการไล่ กลุ่มจีนเทาออกจากเมียนมา ไล่กลุ่มจีนเทาออกจากกัมพูชาให้ไปรวมกัน อยู่ที่ประเทศลาว ซึ่ง กำลังเดินไปตามยุทธศาสตร์นั้น ตอนนี้กลุ่มจีนเทาที่หนีออกจากพระศรีหนุ หนีออกจากพนมเปญหนีออกจากกัมปอตสวายเลียง กำปงจาม ถ้าไม่เข้าไปในเวียดนาม ก็ขึ้นไปทางเหนือ เข้าประเทศลาวผ่านอัตตปือ หรือเมืองโขงเพื่อไปรวมตัวกันที่ สองเมือง หนึ่ง สวรรณเขต สอง เวียงจันทน์กำแพงนครเวียงจันทน์ และกำแพงนครเวียงจันทน์กำลังมอบ อาณาเขต การเช่า ให้กับกลุ่มจีนเทาเนี่ยบริเวณ หลักกิโลเมตรที่สิบหก ออกจากใจกลางเมือง <coughs> เวียงจันทน์ ถนนเส้นนี้เป็นถนนจากเวียงจันทน์จากเวียงจันทน์ไปปากเซ ถนนเส้นนี้ก็จะผ่าน เวียงจันทน์เข้าบริคำไซ เข้าคำม่วน เข้าสวรรณเขต เข้าสารวันแล้วก็ไปนะครับนู่น จำปาสักก็คือปากเซ อยู่หลักที่สิบหกหรือหลักกิโลเมตรที่สิบหกจาก เวียงจันทน์ไปบริคำไซ ท่านทั้งหลายครับ นี่คือยุทธศาสตร์ที่จีนวางไว้ จีนมีกลยุทธ์ ในการเข้าแทรกแซง การเมืองระหว่างประเทศ หรือการแทรกแซงการเมืองภายในอย่างลุ่มลึก ลักษณะของจีนจะแตกต่างจากสหรัฐอเมริกา จีนจะทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดย ใช้ แก๊งอาชญากรรม จีนเทาเป็นใบเบิกทางในการเข้าไปเปลี่ยนแปลงรัฐบาล เข้าไปสร้างเงื่อนไข ในการควบคุม พื้นที่ ภูมิภาคอินโดจีน จีนทำสำเร็จ ในเรื่องบริเวณแนวเขตแดน ระหว่างไทยกับเมียนมาบริเวณรัฐกะเหรี่ยง ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แม่ฮ่องสอนติดกับ คาเรนนี่แม่ จังหวัดตราดติดกับกะเหรี่ยง ลากยาวมาจนถึง จังหวัดกาญจนบุรีต่ำลงมา ราชบุรีเนี่ย จีนทำสำเร็จ บีบบังคับให้กลุ่มจีนเทานี่ขยับเข้าไป ให้กลุ่มจีนเทาขยับเข้าไปตั้ง ศูนย์สแกมเมอร์อยู่ที่มันดาเล ตั้งศูนย์สแกมเมอร์อยู่ที่ย่างกุ้ง ขยับเข้าไป นั่นหมายความว่า จีนทั้ง ปราบและทั้งผลักดัน ให้กลุ่มจีนเทาเหล่านี้ เข้าไปสร้างความอ่อนแอ ต่อระบบการเมืองภายในประเทศที่เป็นเป้าหมายที่ตนเองจะต้องเข้าไปครอบงำและสั่งการ นี่ต้องเข้าใจยุทธศาสตร์นี้นะครับ ยกกรณีตัวอย่างที่เห็นได้ชัดขณะนี้ ก็คือขั้นตอนในการเปลี่ยนแปลงอำนาจในกัมพูชา ขั้นตอนในการเปลี่ยนแปลงอำนาจในกัมพูชาเริ่มจากการเข้ามาตั้งกองบัญชาการของหลิวจงอี้และ เงื่อนไขคำขาดของนายกรัฐมนตรี หวังอี้ว่าให้จัดการ กลุ่มจีนเทาให้หมด หรือว่าให้หายไปเป็นจำนวนมาก ในกัมพูชา ช้าที่สุด หลังตรุษจีนไม่กี่สัปดาห์ต้องจัดการให้เรียบร้อย ประสานกับรัฐบาลเวียดนามให้ควบคุมตัวชาวจีนทั้งหมดแล้วก็จะเอาขึ้นเรือหรือขึ้นรถไฟกลับจีน ตั้งศูนย์บัญชาการในการจัดการกลุ่มจีนเทาอยู่นี่ อยู่หนานหนิงบ้างอยู่กวางสีบ้างก็เตรียมการไว้ ต้องบอกท่านที่เคารพทั้งหลายต่อไปอีกว่า สิ่งที่จีนได้เสนอซึ่งผมก็พูดย้ำนะครับนี่ผมพูดอีกครั้งเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วว่าจีนต้องการให้จัดตั้งรัฐบาลสี่ฝ่าย ขึ้น ใน กัมพูชา เงื่อนไขแรกที่จีนได้เสนอ นั่นคือให้ฮุนเซน ลงจากอำนาจ ให้ฮุนเซนอยู่ในสถานะเดียวกับสมเด็จเฮงสำริน และ สัญลักษณ์ของการลงจากอำนาจของฮุนเซนก็คือจะต้องให้นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตซึ่ง ทำให้จีนไม่พอใจอย่างมากในการนำกัมพูชาเข้าไปเป็นสมาชิกภาคี อินโดแปซิฟิก ทำตัวเป็น ลูกสมุนคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา ต้องให้ฮุนมาเนต ออกจากตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ซึ่งเขาก็ทำค่อยๆบีบตามยุทธวิธีคีมยักษ์ค่อยๆหนีบหนีบตระกูลฮุน ถ้าฮุนมาเนต ยังไม่ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็แสดงว่าฮุนเซน ยังไม่วางมือทางการเมือง ภาพของเตียบันและเตียเซยฮา เริ่มชัดขึ้น ในสถานการณ์เปลี่ยนผ่านอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่เตียบัน รับหน้าที่เป็นผู้ประสานกับกองทัพไทย แทนฮุนมาเน็ต เพื่อสร้างความเชื่อมั่น ให้กับกองทัพไทยว่า กัมพูชา จะไม่ยอมเปิดศึกกับไทยอีกแล้ว ซึ่ง คนไทยจะเชื่อหรือกองทัพไทยจะเชื่อนั้นก็เป็น อีกเรื่อง แต่ เราเห็นบทบาท ในการที่เตียบัน พาลูกชายของเตียเซยฮา เข้าไป แสดงตัว ยินยอม อยู่ภายใต้ กษัตริย์นโรดมสีหมุนี แล้วไอ้รัฐบาลเขมรสี่ฝ่ายที่จีนกำลังพยายามจะทำให้มันเกิดขึ้น ให้ฮุนเซนลงจากอำนาจ ให้ฮุนมาเน็ตลาออก แล้วนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ก็คือเตียเซยฮา นี่คือเขมรฝ่ายเตียบัน ส่วนเขมรฝ่ายฮุนเซนก็ยังสามารถเข้ามาแชร์อำนาจได้นั่นคือไม่ว่าจะเป็นฮุนมานีฮุนมานิตหรือฮุนมานา ลูกชาย ลูกสาวของฮุนเซนก็สามารถเข้ามาร่วมเป็นคณะรัฐมนตรีได้ แล้วยังจะต้องเอา เจ้าฟ้านโรดมจักราวุธจากฟุนซินเปกเข้ามาร่วมรัฐบาลอีก และจีนกำลังเจรจา กับพรรคสงเคราะห์ชาติ ซึ่ง เป็นพรรคฝ่ายค้าน ที่กำลังปลุกระดม ให้ชาวกัมพูชาออกมาโค่นล้มตระกูลฮุนตามยุทธวิธีของสหรัฐอเมริกา จีนติดต่อ ให้พรรคสงเคราะห์ชาติของสมรังสีเข้าร่วมรัฐบาลด้วย เป็นรัฐบาลเขมรสี่ฝ่าย ประมาณการว่า ปลายเดือนกุมภาพันธ์หรือต้นเดือนมีนาคมนี้ จีน อยากจะให้เกิดรัฐบาลเขมรสี่ฝ่ายขึ้นมาให้ได้ ท่านที่เคารพทั้งหลายครับนี่คือสถานการณ์ที่จีนกำลังเดินหน้าไป